เอาไว้เอาไว้
มันยังเคลียร์กันไม่จบ
เดี๋ยวภูมิภูมิอยู่ไหนเดี๋ยวพ่อไปลงตรงภูมิแล้วกัน
ตรงเนี้ย
เฮ้ยภูมิยิงยิงมาเลยยิงมาเลย ไหนไหน
เห็นแล้วตัวนึง เออ ไปสองตัวแล้วพ่อเอาเลยตัวนั้น
เดี๋ยวนั่นไง
เอาจริงนะ
นั่นไง โอ้โห
เฮ้ย
เอาปืนก่อนเอาปืน
เออ นั่นแหละ เราต้อง
โอ้ย
เก็บของ เราต้องฟาร์มก่อนเราต้องฟาร์ม
ฟาร์มก่อน
แล้วก็ระหว่างนี้ พอเราเจอคนเราก็ยิงซะ
มามามา
ของที่มันจะได้
มา ไปเลยไปเลย
เราจะแห่ไปก่อนไปเลยตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเจอพ่อเจอหนึ่งพ่อเจอหนึ่ง
ว่าไง
พ่อเจอแล้วพ่อเจอแล้วพ่อกำลังตามตาม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยโอ้เห็น
นี่ไงนี่ไง โอ้โหไอ้ปืนนี้ก็แบบกระสุนคือ
กระสุนกระสุนบ่อย
คือแบบกระสุนมันน้อยมากจน คือยิงคนยังไม่ทันตายก็
จะได้ตัว
ไหนไหนไหนภูมิอยู่ไหนมา
เออเยี่ยม ต้องอย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างนี้ดิ
ไหนไหน
เออ มันยิงมันตายหรอ
เฮ้ยพ่อเจออีกหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวไหม
นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะพอดี
เฮ้ย
มา มามา
โอ้มัน
มาได้เลยครับมาได้เลยแต่ว่าผมก็มือใหม่นะ <laughs> ผมก็ลูกมือใหม่ เฮ้ยเอานี่ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ยมันมัน มันโดดลงนี่ไปแล้ว
ยังไม่ตายอีกเหรอเก็บปืนก่อนเก็บเก็บลูกกระสุนก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นใครโดดลงไปเนี่ย
มีคนโดดลงไปด้วยเหรอ
ใช่มีคนโดดลงไปมีคนเผลอโดดลงไปอ่ะ
โอ้ไม่เห็นนะ เดี๋ยวเอาใหม่ระวังระวังก่อนระวังก่อน
เนี่ยเมื่อกี้ ปุ๋มเลย
นะ
มันเปียก
มาว่า ไหนภูมิอยู่ไหนภูมิตัวเขียวใช่ไหมเฮ้ยภูมิพ่อเห็นตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหน
พ่อพ่อเจอตรงนี้ตรงนี้
ไหน
พ่อเห็นว่าแวบเมื่อกี้ เขาเขาไต่ลงอยู่แถวๆนี้อ๋อวงบีบแล้ว
ไปไปไป
ไปไปไปก่อนไปก่อน
ไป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 นี่ก่อนนี้
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอตามมา อย่า
เดี๋ยวนะ
ลุยลุย
สักครู่นะครับพอดีพวกผมกับลูกเนี่ยมือใหม่ ถ้ามีเอ่อวิธีทำยังไงหรือเราจะเล่นด้วยกันได้ยังไงเออแนะนำไว้นิดนึงผมจะได้ แอดไป หรือเราต้องแอดเพื่อนกันก่อนแล้วเราก็ดึงดึงเข้ามา ใช่ภูมิภูมิดูด้วยนะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยภูมิเฮ้ยนั่นไงโอ้อืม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 
โอ้ย
อืมโอ้โห โอ้ยเกือบไปเกือบโอ้
พ่อยิงไม่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวพ่อยิงไปเจ็ดแล้ว
โอ้ ยิงไม่เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยิงไปสาม
คือจังหวะนี้มันเข้ามือเฉยๆ แต่ปืนเนี่ย ไม่มีกระสุนแล้วผมไม่สามารถเก็บได้แล้ว เดี๋ยวนะอ๋อไม่สามารถคืนชีพได้แล้วด้วย
โอ้บ้า
เหลือสิบสี่ตัว
เยี่ยม
เฮ้ยนั่นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหลงมา
พ่ออยู่ไหนขอขอมัน
ลงมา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 
จะได้จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่
เดี๋ยว